ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พนมมือ สวัสดีค่ะ พบกับบิวและร้าน Beauty
Beauty to Home.
<laughs> วันนี้มีผู้ช่วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บิวนะคะ และร้าน Beauty to Homes เหมือนเดิมนะคะ บิวมาแจ้งข่าวดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ฟ้าทลายโจรพร้อมส่งแล้วนะคะ อย่างที่เพื่อนๆทราบว่าตอนนี้ขาดตลาดมากๆ หายากมากๆ โชคดีค่ะที่บิวสั่งไว้ก่อนนะคะ ก็เลยเดินทางมาใช้เวลาประมาณนึงแล้วมาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ บิวอยากจะเล่าก่อน มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยตอนนี้กำลังกังวลว่าทำอย่างไรดีร่างกายเราจะถึงแข็งแรง เราถึงจะมีภูมิคุ้มกัน หรือถ้าวันหนึ่งเราเกิดติดขึ้นมา เราจะดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ ทุกคนค่ะบิวอะอันนี้คือประสบการณ์ตรงเลยนะ อันดับแรกนะคะ เพื่อนบิวค่ะมีสองท่านที่บิวอะรู้จักนะคะ แต่ว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยเราอะไม่ได้เจอกันเลยนะ แต่ว่าเราบิวอะทราบว่าเขาอะติดโควิดนะคะ เพื่อนท่านหนึ่งอะติดก่อนเลย ไปอยู่ hospital นะคะ แล้วเขาอะหลังจากหายแล้วเขามาไลน์เขียนยาวมาก เป็นอุทาหรณ์มาบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ เขามาบอกว่ารู้ไหมอาการเขาน้อยมากเลย เขากินฟ้าทลายโจร ตอนนั้นอ่ะบิวยังไม่มีฟ้าทลายโจรมาขายเลยนะ แล้วบิวอ่ะยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะ บิวก็แบบเฮ้ยเฮ้ยจริงหรออะไรเงี้ย มันใช้ได้จริงหรอนะคะ แล้วพออีกวันหนึ่ง เวลาผ่านมาสักพักหนึ่งเพื่อนอีกท่านหนึ่งนั่นแหละติดเหมือนกันไปอยู่โรงพยาบาลสนาม ตอนนั้นค่ะบิวมีฟ้าทลายโจรแล้ว บิวเลยส่งอันนี้ไปให้เขาเลย แล้วเขาเป็นยังไงรู้ไหมเพื่อนๆ เขาอะเชื้อลงปอดแล้ว มีการเอ็กซเรย์แล้วคุณหมอบอกแล้วนะคะ ว่าเชื้อลงปอด เขาอะได้รับฟ้าทลายโจรบิวพอดีทันท่วงทีค่ะ เขากิน ตอนนี้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว เขาบอกว่าเขาอะเชื้อลงปอดจริง แต่อาการเขาอะไม่เป็นอะไรเลย ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เขาบอกว่ามีอาการแบบนิดๆหน่อยๆมากนะคะ หายใจอะไรแบบปกติเลย เขาบอกว่าขอบคุณฟ้าทลายโจรที่บิวส่งมาให้ เพื่อนๆค่ะตอนนี้ค่ะจากที่เพื่อนๆได้ยินข่าวนะคะว่าที่เชียงใหม่อ่ะขาดตลาดหมดแล้วมีการกำหนดแล้วว่าซื้อได้แค่คนละกระปุกสองกระปุกหรือใดๆนะคะ ตอนนี้ค่ะฟ้าทลายโจรเนี้ยบิวสั่งมาก่อนแล้วจากเชียงใหม่ แล้วอันนี้ค่ะเป็นฟ้าทลายโจร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นเหนือดินด้วยนะ อันที่ดีอ่ะคือต้องเป็นต้นเหนือดินนะคะ แล้วมาอยู่ในแคปซูลนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ และถ้าเพื่อนๆอ่ะจะดูว่าเฮ้ยอันนี้มันปลอดภัยไหมอะไรยังไง ตัวนี้ค่ะคือเป็นสมุนไพรแผนโบราณที่เป็นยาสามัญประประจำบ้านอยู่แล้วปกตินะ แล้วตัวนี้ใบอนุญาตผลิต คิว อาร์ code อะไรมีครบทุกอย่างเพื่อนๆค่ะ แล้วตัวนี้ค่ะบิวหาข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้ว ฟ้าทลายโจรเนี้ยเขาว่าอยู่ในแคปซูลถูกไหมเป็นตัวที่เป็นแคปซูลผงนะคะ เอ้ยไม่เป็นตัวที่เป็นผงอัดแคปซูลไม่ใช่เป็นสารสกัดนะคะ ตัวนี้เป็นผงอัดแคปซูล แล้วในหนึ่งแคปซูลเนี่ยประกอบด้วยฟ้าทลายโจรเนี่ยห้าร้อยมิลลิกรัม ซึ่งจะมีตัวที่เป็นสารออกฤทธิ์น่ะ คือเป็นปกติของเขาอยู่แล้วว่าฟ้าทลายโจรกำเท่านี้เหมือนส้มอะส้มกำเท่านี้จะมีวิตามินซีเท่าไหร่แบบนั้นนะอันนี้คือฟ้าทลายโจรกำเท่านี้จะมีสารออกฤทธิ์เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ค่ะ มีใน ห้าร้อย มิลลิกรัม หนึ่ง แคปซูลนะ จะมีฟ้าทลายโจรตัวที่ออกฤทธิ์นะคะ ก็คือ ห้า กรัม อ่า แล้วต่อไปเพื่อนๆค่ะ ในนี้เป็นกระปุก สามสิบ แคปซูลนะคะ ราคา เก้าสิบเก้า บาท บิวไม่ขึ้นราคานะคะ เพราะว่าถึงแม้จะขาดตลาดเราไม่ฉวยโอกาสนี้ในการขึ้นราคานะคะ เราคงราคาเดิมให้เพื่อนๆนะ แล้วต่อไปค่ะ วิตามินซี เพื่อนๆค่ะ อันเนี้ยถ้าเรายังไม่เป็นเราอย่ากินนะเราเป็นเราค่อยกิน แต่เราต้องมีติดบ้าน เพราะถ้าถึงเวลาแล้วมันไม่ทันนะเพื่อนๆ แต่ใครยังไม่เป็น และรู้เลยว่าช่วงนี้ล็อกดาวน์ ช่วงนี้กักตัว สิบห้า วัน สิบสี่ วัน อันนี้ค่ะ กระปุกนี้ค่ะ รับประทานได้ สิบห้า วันพอดี มีเพื่อนบิวหลายท่านที่อยู่ในเข้าข่ายใกล้ชิด เป็นสีส้มสีแดงใดๆที่ใกล้ชิดกับคนป่วย เพื่อนคนแรกอะที่ป่วยอะเพื่อนนะคะ จะต้องแข็งแรงที่สุด บิวแนะนำให้เขาทานวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม ตามที่คุณหมอบอก ซึ่งในกระปุกนี้ค่ะ เป็นแคปซูลเหมือนกัน หนึ่ง แคปซูลมี ห้าร้อย มิลลิกรัม คุณหมอให้รับประทานเช้า หนึ่ง เย็น หนึ่ง หลังอาหาร ทำให้ได้วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม แล้วก็ได้ครบใน หนึ่ง วัน และเป็นการได้รับวิตามินซีที่วนเวียนอยู่ในร่างกายพอแบบตลอดเวลา มีการดูดซึมต่อเนื่องตลอดเวลาเพื่อนๆจัดเลย เพราะฉะนั้นค่ะตัวนี้วิตามินซี สามสิบ แคปซูลกินได้ สิบห้า วันนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟ้าทลายโจรนะคะ สามสิบ แคปซูลเหมือนกันนะคะ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ อ่า ยังไงเพื่อนๆลองดูนะคะ เพื่อนๆค่ะ อย่างวันนี้นะคะ บิวจะขออนุญาตนะคะ มาเหมือนแบบเป็นตัวแทนของร้านนะ ของทุกคนในร้านบิวนะคะ น้องๆทุกคนในร้านบิวนะคะ มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเนาะ อย่างที่เพื่อนๆทราบว่าตอนนี้นะคะ ยอดนะคะ ผู้ติดเชื้อแบบสูงขึ้น ยอดผู้เสียชีวิตสูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะ บิวบอกเลยอย่างที่บิวบอกเสมอนะว่า เอ่อใจเป็นนายกายเป็นบ่าว เออ คือเราเนี่ยเราอะดูแลร่างกายเราให้แข็งแรง ปกป้องตัวเราเองให้ดีที่สุดเนาะ แล้วก็เราไม่ได้ดูแต่ร่างกายภายนอก เราดูจิตใจของเราด้วยนะเพื่อนๆ บางครั้งนะคะ การที่เราอะร่างกายอ่อนแอภูมิคุ้มกันต่ำลงนะคะ เกิดจากการที่เราเนี่ยมีจิตใจเหมือนแบบมันไม่ร่าเริงอะมันห่อเหี่ยว พอห่อเหี่ยวนะเพื่อนๆ ร่างกายเราก็แบบมันก็จะห่อเหี่ยวตาม เพื่อนๆเคยเป็นไหม จริงๆนะ เพราะฉะนั้นค่ะบิวอยากจะบอกให้เพื่อนๆว่าอยากให้เพื่อนๆเหมือนแบบว่าดูทีวีหรือดูอะไรเงี้ย ดูพอแป๊บๆ อ่ะรู้ข่าววันนี้นิดหน่อยแล้ว หลังจากนั้นอ่ะเราก็ไม่ดูแล้ว เรามาดูงานของเรา วันนี้เราทำงานอะไร เราสามารถแบบเราจะทำอะไรให้พัฒนาตัวเราเองให้ดีขึ้นได้หรืออะไรอย่างเงี้ยได้ขึ้นมากกว่านะคะ เราจะได้มาโฟกัสเรื่องอื่นที่มากกว่าเรื่องที่มันเป็นลบอยู่ตอนนี้นะคะ เราจะต้องสร้างพลังบวกให้ร่างกายของเรานะคะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก เพื่อนๆค่ะอย่างอย่างที่บิวบอกนะคะ สรุปก็คือว่าเพื่อนๆรักษาจิตใจไว้ให้ดี เพราะว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ยังไงใดๆข้างนอกจะเป็นอย่างไรก็ตามเรารักษาจิตใจของเราให้ดีไว้นะคะ แล้วทุกอย่างจะดีเองนะคะเพื่อนๆ
ติดใจอ่ะ
<laughs> ลูกสาวจะมาขอ bye bye อ่ะมาเร็วอ่ะมาเร็ว สวัสดีค่ะอ่ะงั้นวันนี้นะคะบิวขออนุญาตไปก่อนนะคะ bye bye นะคะอ่ะจากร้านอะไรลูก Beauty Beauty
บิวตี้ทูโฮ
<laughs> ขอบคุณค่ะ วันนี้บิวขออนุญาตไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเพื่อนๆค่ะลูก
บ๊ายบาย